ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วนะครับเราลองมาดูสิครับว่าข้อแนะนำในเชิงแท็กติกนะครับในการที่จะปรับ asset allocation ควรจะเป็นอย่างไรในไตรมาสที่ 2 พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office และ Product กลุ่มธุรกิจ Wealth ธนาคารไทยพาณิชย์พี่ต้นศรชัย สุเนตาพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ
หลายคนก็ประเมินกันนะคะว่าเราน่าจะได้เห็นตัวการลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงไตรมาสที่
ครับ
2 ช่วงปลายนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้นไตรมาส 3 ถ้าเป็นแบบนั้นจริง วิธีที่เราควรจะปรับสัดส่วนการลงทุนหรือว่าทำ asset allocation ไตรมาสที่ 2 หน้าตาจะเป็นยังไงคะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ แม้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งประกาศมาจะลงช้ากว่านักลงทุนคาดการณ์ก็ตามนะครับแต่มันก็อยู่ในแนวโน้มขาลงแล้วสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่า ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอยู่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อติดต่อกันเป็นระยะเวลา6เดือนแล้วนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ยังไงก็ตามมุมมองการลงทุนเราก็ยังคาดการณ์กันว่า เงินเฟ้อเองก็คงจะค่อยๆทยอยลดลงนะครับจนกระทั่ง เฟดเนี่ยมั่นใจแล้วก็เริ่มลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับตอนนี้ตลาดก็ยังคาดการณ์กันอยู่ในเดือนมิถุนายนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะมีการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องในปีนี้อย่างน้อยก็ 3-4 ครั้งนะครับ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าตลาด หุ้นเมื่อคืนก็ไม่ได้ reaction อะไรที่เป็นกังวลมากมายรวมถึงตลาดพันธบัตรเองก็ตามยิวปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจนน่าตกใจนะครับ สไลด์หน้านี้กำลังจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเงินลงทุนในตลาดทั่วโลกนะครับ ถ้าคุณวิทย์คุณเฟิร์นดูด้านขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินไหลไปที่ไหน ก็ยังคงไหลไป Money Market สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยตราสารหนี้พันธบัตรนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย emerging ตามมาด้วยหุ้นนะครับแล้วก็หุ้น emerging market นะครับก็จะเป็น4 asset class หลักที่เงินยังไหลเข้าไปอยู่และถ้าดูกราฟด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่า สภาพคล่องเนี่ยในตลาดยังมีอยู่สูงมากแล้วก็ไหลไปที่ money market นะครับ money market 5 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินลงทุนรวมกันอยู่เกือบ 3.6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่าถ้าดอกเบี้ยเริ่มลงเนี่ยเม็ดเงินก้อนนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวไปยังสินทรัพย์ต่างๆที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าประมาทไม่ได้ไม่ใช่ว่าลงทุนระยะสั้นแล้วได้ผลตอบแทนดีนะครับแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายเงินไปไหนนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยลงเนี่ยนะครับผลตอบแทนระยะสั้นจะลงเร็วมากนะครับแล้วมันก็จะทำให้ตกรถนะครับแล้วก็ไม่ทันที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องเงินเฟ้ออย่างที่บอกนะครับก็เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในเทรนขาลงอย่างชัดเจนแล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งก็คือเรื่องการจ้างงานจะเห็นได้ว่า Job opening ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าทั้ง job ชะลอตัวนะครับ เงินเฟ้อกำลังปรับตัวลดลง แม้ว่าจะลดลงช้ากว่านักลงทุนคาดการณ์แต่ท้ายที่สุดถ้าดอกเบี้ยมันอยู่สูงกว่าเงินเฟ้อนานๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เฟด หันมามองเรื่องการเติบโตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ นั่นไม่หมายความว่าเงินที่อยู่ในสภาพคล่องเยอะๆ ก็ควรจะหาที่ไปนะครับ นอกจากenjoy ดอกเบี้ยระยะสั้น แล้วก็conservative อยู่อย่างปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับเงินเฟ้อทั่วโลกจริง ๆ แล้วมันอยู่ในเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ถ้าสหรัฐเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยเป็นคนแรกเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือค่าเงินประเทศอื่น ๆ อาจจะแข็งกับ against กับดอลลาร์ ซึ่งนั่นหมายความว่าหลาย
อืม
ๆ ประเทศก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยตามเพื่อว่าไม่ให้ค่าเงินตัวเองแข็งค่ามากจนเกินไป นั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะเห็น ทั่วโลกในครึ่งปีหลังนะครับ อยากจะบอกว่า จริงๆ cash ที่ยิวระดับ 5-6%เนี่ยนะครับ มันไม่ always outperform asset class อื่นนะครับ คุณวิทย์คุณเฟิร์น
อืม
มีน้อยปีมากที่ cash จะ outperform แม้ว่าวันนี้ cash จะอยู่ดอกเบี้ยระหว่าง 5-6%ก็ตาม
อืมอืม
แต่ถ้าดอกเบี้ยลงกลางปีหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ average cash return เนี่ยต่ำลงนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ย cash always perform ในปีที่เกิด crisis
วิกฤตค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ แต่ว่า asset class อื่นๆ ติดลบแล้วก็ cash ยังเป็นบวก
อืม
นะครับ แต่ช่วงจังหวะแบบปัจจุบันที่เงินเฟ้อเริ่ม contain นะครับ ดอกเบี้ยอาจจะอยู่ในทิศทางลง GDP พอขยายตัวได้ เศรษฐกิจเป็น soft landing นะครับ ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มันจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีปัจจัยที่เป็นบวกกับเขานะครับ แล้วก็ทำให้ cash เนี่ยไม่น่าจะ outperform ตลาดได้นะครับ
อืม
ฉะนั้น ทางดีที่สุดวันนี้ก็คือต้องพยายามหาทางลงทุนนะครับ ก่อนที่จะตกรถ
อืม
ครับ เงินยังค้างอยู่อีกเยอะมากครับ คราวนี้ไปลงที่ไหน ถ้าไปดูตราสารหนี้เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเส้นอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ คุณวิทูลเฟิร์นเห็นว่ามันจะมีเส้น3เส้นนะครับ เส้นบนสุดคือเส้นที่ ผ่านมานานแล้วประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมา เส้นล่างสุดคือเส้นปัจจุบัน แปลว่าอะไร อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐลดลงมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าดอกเบี้ยยังไม่ลดลงก็ตามครับ
อืม
อันนี้เป็น expectation ของตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตลาด price in ถ้ามองพันธบัตรระยะยาวแบบ 5 ปี 10 ปีเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ด้วยว่าเป็น inverted yield curve แล้วก็อยู่ต่ำกว่าดอกเบี้ยหัว curve ใช่ไหมครับ
อือฮึ
สิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้วก็เส้นล่างสุดเนี่ยเป็นเส้นปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น 6 เดือนที่แล้วพอสมควร นั่นแปลว่าอะไรตลาดรับรู้แล้วก็ price in เรื่องอัตราดอกเบี้ย cut ไปแล้วบางส่วนนะครับ
อืมอืม
ในเฉพาะอย่างยิ่งพันธบัตรระยะยาว แต่คราวนี้แล้วมัน มีช่วงไหนบ้างของพันธบัตรที่ยังน่าสนใจอยู่ ถ้าคุณวิทย์คุณเฟิร์นเห็นเนี่ยนะครับไม่สั้นจนเกินไปอย่างที่ผมบอกสั้นไปเดี๋ยวดอกเบี้ยลงเนี่ยเดี๋ยว total return หายไปเลย
อืม
มันก็จะมีพันธบัตรตั้งแต่ช่วง 1 ปีถึง 3 ปี ที่ยังอยู่หัว curve นะครับ แล้วมี duration ดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราลงประมาณ 1-3 ปีเนี่ยผลตอบแทนที่เราได้รับคือคูปองที่ยังสูง 2 ก็คือ capital gain ที่อาจจะได้จากการที่ดอกเบี้ยปรับตัวลดลงในอนาคตนะครับฉะนั้นช่วงพันธบัตรประมาณ
อืม อืม
1-3 ปี หรือ duration ประมาณช่วงนี้นะครับสำหรับกองทุนรวม ที่ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศยังคงน่าสนใจลงทุน แล้วก็น่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีใน Q2 Q3 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในฝั่งตราสารหนี้นะครับ คราวนี้มาดูหุ้นบ้าง
อืม
นะครับ หุ้นเนี่ยนะครับถ้าคุณวิทย์คุณเฟิร์นเห็นรูปนี้จะสังเกตเห็นดูได้เลยว่า ส่วนใหญ่แล้วหุ้นที่ perform ในช่วงที่ผ่านมา 1 ปีจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
อืม
นั่น
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสหรัฐตลาดยุโรปหรือตลาดญี่ปุ่นเองก็ตามเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราต้องเรียกว่า แบบนี้เรียกว่า concentrate นะครับ มีหุ้นขนาดใหญ่อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นMag 7 ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้น year to date ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแล้วถ้าไปดู contribution ของหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ อย่าง Mag 7 เนี่ย บางตัวเนี่ย contribute รวมๆกันถ้าคุณวิทูลเฟิร์นเห็นกราฟตรงกลางนะครับ
อือฮึ
total return ของ S&P เนี่ยขึ้นไปประมาณ 8% แต่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
produce ผลตอบแทนออกมาประมาณ 6%
ค่ะ
นะฮะและที่เหลือของตลาดเนี่ยอีก 2%
อะฮะ
นะครับซึ่งมันบอกถึงการกระจุกตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับในหุ้นของ
อืม
ยุโรปเองก็ตามเนี่ยเรียกกันว่า Super Seven แล้วกันนะครับมี
อืมอืม
Mag 7 ของสหรัฐ Super 7 ของยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่ม Healthcare Tech Consumer นะครับแล้วก็พวก Luxury Goods ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Novo Nordisk นะครับ ASML SAP LVMH นะครับหรือ Ferrari เนี่ยหุ้นพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับ ตลาดโดยรวมปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 4.5% แต่ประกอบไปด้วยหุ้นซูเปอร์
อืม
7 ตัวเนี่ยอยู่สักประมาณ
อืม
contribute สักประมาณ เกือบ 4% นะครับที่เหลือนี่ก็จะเป็นหุ้น
อืม
ขนาดเล็ก Other ที่อยู่ในสต็อก600นะครับหุ้นญี่ปุ่นเองมีการกระจายตัวมากกว่าก็จริง แต่ก็ยังกระจุกตัวได้เช่นกันนะครับ ไปดูหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับ ในช่วง year to date ที่ผ่านมา performance ตกอยู่ประมาณเกือบ 15-16% นะครับ จะเป็นกระจุกตัวอยู่ในหุ้นขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นconsumer disc หรือหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Subaru นะครับ Mitsubishi นะครับ แล้วก็ บริษัทเทคอื่น ๆ ที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ภาพอย่างนี้นะครับก็คนส่วนใหญ่ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วหุ้นมันขึ้นมาเยอะมันยัง ไหวไหมนะครับ valuation มันแพงหรือเปล่าหรือมันเกิดจากปัจจัยพื้นฐานหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าหุ้นรอบนี้มันขึ้นมาจากปัจจัยพื้นฐานนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูที่งบการเงินของหุ้นเหล่านี้นะครับมันจะค่อนข้างแตกต่างจากหุ้นในกลุ่มที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง earning growth รบกวนสไลด์หน้าถัดไปครับอย่างผมเอาตัวอย่างของสหรัฐมาให้ดูนะครับจะสังเกตเห็นดูได้ว่าหุ้น Mag 7 เนี่ยหรือ7นางฟ้าเนี่ยนะครับ performance ที่ได้มาแน่นอน PE มันสูงกว่า
อืม
แต่ด้านขวามือสุดเนี่ยearning per share มันก็มากกว่าเช่นกัน
อืม
อืม
นะครับแต่ว่ามันสะท้อนเหมือนกันเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานที่หุ้นกลุ่มนี้มันดีมากกว่าหุ้นกลุ่มที่เหลือแล้วมันก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สไลด์หน้าถัดไป อย่างล่าสุดที่มีการประกอบผลการดำเนินงานมาเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าหุ้น Mag 7 เนี่ย3ตัวล่างเนี่ยที่เป็นตัวที่ perform ในช่วง year to date ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังสามารถ beat expectation ของนักลงทุนได้ก็คือประกาศรายได้ประกาศ EPS per share เนี่ยสูงกว่าคาดการณ์นะครับแล้วก็หุ้น Mag 7 อีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับ in line กับนักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับแต่แน่นอนครับ
อืม
เนื่องจากตลาดเนี่ยคาดหวังหุ้นกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะมีผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่องมากๆนะครับฉะนั้นผลตอบแทนที่ออกมา in line มันก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ปรับฐานได้บ้างในช่วงสั้นนะครับถ้าเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น Tesla Microsoft Google Apple เนี่ย ประกาศผลตอบแทนออกมาดีนะครับแล้วก็ in line กับตลาดคาดซึ่งโตเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็น negative return ออกมาเพราะว่าตลาด take profit นะครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเห็นหุ้นกลุ่มนี้ถามว่า fundamental ยัง support ไหมเชื่อว่า fundamental ยัง support อยู่จากการโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถามว่าแล้วมันจะขึ้น aggressive เหมือนเดิมไหมก็คงจะไม่เพราะว่าหนึ่งก็คือนักลงทุนเนี่ยได้ expectation คาดการณ์กับหุ้นกลุ่มนี้ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เราอาจจะเห็นเรื่องของ
อืม
macro picture ที่ดอกเบี้ยมันปรับตัวลงเนี่ยนะครับยังเป็นผลบวกกับ หุ้นในกลุ่มนี้อยู่แม้ว่าตลาดจะ absorb ไปบางส่วนแล้วแต่ทิศทางดอกเบี้ยเราเชื่อว่ายัง continue ที่จะอยู่ในช่วงขาลงไม่ได้ลดครั้งเดียวนะครับก็คงลดเป็นซีรีส์ประมาณ 3-4 ครั้ง
อือฮึ
นะครับ ซึ่งอันนั้นเองก็เราก็ยังเชื่อว่าหุ้นกลุ่มนี้ยังถือได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
return มันอาจจะไม่สูงเหมือนเดิมในช่วง 1ปีที่ผ่านมาครับ
อืม ครับชัดเจนมากครับเพราะหลายคนก็มีคำถามนี้
ครับ
speculation หรือว่าปัจจัยพื้นฐานพี่ต้นตอบไปแล้วถามเพิ่มเติมครับพี่ทุกอย่างมันดู concentrate มากเลยมีตลาดหุ้นตลาดไหนที่มีความน่าสนใจจากมุมมองของพี่ต้นบ้างครับ
ครับ อืมครับ จริงๆมีตลาด ในส่วนของเอเชียนะครับที่น่าสนใจอยู่สองตลาดนะครับหนึ่งก็คือตลาดญี่ปุ่น
อืม
อืม
นะครับ
อือฮึ
อยากเรียนว่าทำไมตลาดญี่ปุ่นถึงน่าสนใจนะครับแม้ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นมัน ขึ้นมาพอสมควรใช่ไหมครับที่คุณวิทย์คุณเฟิร์นเห็นนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องดูอย่างนี้ครับครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้ดู มุมบนซ้ายขวานะครับของกราฟด้านบนนะครับที่เป็นกราฟแท่งเนี่ยนะครับ หุ้นในตลาดญี่ปุ่นเนี่ย อันที่เราเห็นก็คือว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ROE ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย Return on Equity ของ Shareholder เนี่ยต่ำมากนะครับต่ำกว่าหุ้นของสหรัฐหรือในฝั่งยุโรปนะครับซึ่งถ้าไปดูเนี่ย
อือฮึ
ROE ระดับมากกว่า 20% เนี่ยมันจะอยู่ที่สหรัฐกับยุโรปในขณะที่หุ้นญี่ปุ่นมีน้อยในขณะที่หุ้น ROE ต่ำๆเนี่ยอยู่ระหว่าง 0 ถึง 10% เนี่ยจะอยู่ในฝั่ง ญี่ปุ่นนะครับแต่มัน
ค่ะ
come with reason นะครับก็คือด้านขวามือเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นบริษัทที่เรียกกันว่า lost decade แล้วกันตลาดหุ้นไม่เคย
อืม
perform มาเลยนะครับเป็นเวลา35ปีนะครับฉะนั้นบริษัทส่วนใหญ่ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกเนี่ยเป็น MNC ระดับโลกเนี่ยเวลาเขาประกอบกิจการแล้วทำกำไรได้เนี่ยเขาเก็บกำไรไว้ในรูปเงินสดเนี่ย
อา
อืมอืม
พอเงินสดอยู่ใน book มากๆเนี่ย นะครับมันก็เลยทำให้ price per book เนี่ยดูถูกด้วยนะครับต่ำกว่า1นะสังเกตเห็นดูไหมหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยต่ำกว่า1เต็มไปหมดเลย
อืม อืม
กราฟนะครับที่เป็นแท่งสีน้ำเงินนะครับฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาในปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ
ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นเองก็พยายามออกมาตรการกระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงของ การปฏิรูปธรรมาภิบาลการเพิ่มมูลค่าหุ้นให้กับนักลงทุนนะครับโดยการทำอะไร เขาจะกระตุ้นให้บริษัทหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเอา cash ที่อยู่ในตัวบริษัทเนี่ย
อืม
ออกมาทำ Treasury Stock ก็คือการซื้อหุ้นคืน
อืม
นะครับ
อ๋อ
การซื้อหุ้นคืนมันมีผลยังไงมันก็คือจะทำให้จำนวนหุ้นลดลงแล้วก็ทำให้ earning per share ของหุ้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหรือกระตุ้นให้มีการจ่ายเงินปันผลสูงให้กับผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งสองสิ่งนี้มันเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็
อืม
อีกอันนึงที่เราเห็นในภาพ macro บ้างนะครับ macro ในภาพญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เห็นตั้งแต่ GDP ของหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มโต พอสมควรทีเดียวนะฮะจากเดิมที่เป็น lost decade เงินเฟ้อก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ยประกอบกับการจ้างงานในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
Service Sector เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นจะดูจาก กราฟทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าการจ้างงานเริ่มดีขึ้นค่าแรงก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อด้วย
อือฮึ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะยิ่งทำให้การบริโภคนะในตลาดของญี่ปุ่นดีขึ้นแล้วก็จะนำมาซึ่งการลงทุนของนักลงทุนญี่ปุ่นเองด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีสไลด์ถัดไปที่อยากให้เห็นนะครับเร็วๆก็คือว่า
อืม
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตลาดหุ้นญี่ปุ่นมันแพงไปหรือยังมันวิ่งขึ้นมาเยอะต้องบอกว่าวันนี้ขึ้นไปพีคระดับเดียวกันกับ35ปีที่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่กราฟด้านขวามือเนี่ยกำลังบอกว่า earning per share มันเพิ่มมากกว่าเท่าตัวนะฮะตอนที่ 35ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
earning per share มันอยู่ต่ำกว่าระดับปัจจุบัน เท่าหนึ่งหาร2แปลว่าอะไรแปลว่า PE ratio มันลดลงฮะแม้ว่าตลาดหุ้นขึ้นไป peak เปรียบเทียบกับที่ผ่านมาก็ตาม แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดสหรัฐอเมริกาสไลด์หน้าถัดไปครับ จะสังเกตเห็นดูได้ชัดเลยนะครับว่า ตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยทิ้งห่าง แซงตลาดญี่ปุ่นไปหลายเท่าตัวมาก
อืม
แม้ว่าญี่ปุ่นเองเส้นสีเหลืองเนี่ยจะทำ new high แล้วก็ตามแปลว่าอะไรเขาถูก lag behind มาเป็น 10 ปีครับ
อืม
ฉะนั้นด้วยโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้ง macro picture ทั้งด้านบริษัทจดทะเบียนอย่างนี้นะครับเราจึงมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับในระยะกลางระยะยาวแต่ระยะสั้นแน่นอนครับหุ้นมันขึ้นมาเยอะก็คงจะมีการปรับฐานบ้างอย่างในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแต่มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่เข้าลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
นอกจากญี่ปุ่น
หุ้นตลาดอีกครับ
ค่ะ
ครับ
มีอีกตลาดด้วยใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับตลาดสุดท้ายที่เรามองในเอเชียที่เราน่าสนใจก็คือเกาหลีเกาหลีก็มา
อืม
pattern เดียวกันเลยครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นแต่สังเกตเห็นได้ว่าหุ้นเกาหลีเนี่ยก็เป็นหุ้นที่price
อืม
per book ต่ำมากนะครับตารางล่างด้านขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกือบทุก
อืม
sector เลยเนี่ย price per book ต่ำหนึ่งหมดเลย
อือฮึ
อืม
นะครับแล้วก็มี cash เยอะด้วยดูจากกราฟข้างบนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหุ้นในแต่ละกลุ่มเนี่ยอยู่ในคอสปีเนี่ยจะสังเกตเห็นด้วยว่ามี cash สูงมากนะครับใน balance sheet นะครับฉะนั้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองตลาดหุ้นเกาหลีเองก็พยายามผลักดันให้เหมือนกันให้ทำเรื่อง corporate value ซึ่งก็คล้ายๆกันกับญี่ปุ่นครับก็คือพยายามซื้อหุ้นคืน
อ๋อ
นะครับเพื่อเพิ่ม EPS หรือว่าการอัดฉีดเรื่อง dividend เข้าไปให้กับนักลงทุน
ค่ะ
และอีกรูปหนึ่งก็คือเรื่อง macro picture เหมือนกันนะครับสไลด์ถัดมาถ้าไปดูตลาดเกาหลีนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟด้านล่างซ้ายมือเนี่ย ROE ของตลาดเกาหลีเนี่ยมันสอดคล้องกับวงจรของการส่งออก นะครับสินค้าของเกาหลีเองเกาหลีส่งออกอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ semicon นะครับเป็นภาคอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็
อืม
แน่นอนครับเมื่อเศรษฐกิจโลกดีขึ้นฟื้นตัวดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับการส่งออกของเกาหลีน่าจะ pick up แล้วมันก็จะทำให้ ROE ของตลาดหุ้นดูดีมากขึ้นรวมถึงวันนี้นักลงทุนก็โฟกัสไปแล้วด้วยว่า EPS per share ของหุ้นเกาหลีน่าจะดีมากขึ้นตามภาวะการส่งออกนะครับแล้วก็ P ratio price per book ratio ของหุ้นเกาหลีก็ยังถูกอยู่นะเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับเราก็เลยคิดว่าใน
ค่ะ
Q2 นะครับก็คงจะมีการ allocate เงินไปยังตลาดหุ้นในกลุ่มภูมิภาคเอเชียเพิ่มมากขึ้น
อืม ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ต้นคะ
ชัดเจนมาก ขอบคุณมากครับพี่ต้นสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณศรชัย สุเนตานะคะรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product กลุ่มธุรกิจ Wealth ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะดังนั้นดอกเบี้ยนโยบายมากกว่าเงินเฟ้อ มา 6 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็เรายังเห็นเงินไหลเข้า Money Market Government Bond Corporate Bond มากกว่าหุ้นนะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดู timing ด้วย 1-3 ปีน่าจะเป็น duration ที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ส่วนหุ้นที่ขึ้นมาถามว่า fundamental มี support ไหมมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตโดดเด่นเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว
อืมอืม
ถ้าอยากจะเข้าลงทุนก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ขณะที่ฝั่งเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็อาจจะเป็นตลาดที่ทำการบ้านเพิ่มเติมได้สำหรับใครที่สนใจค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ